สั่งซื้อของใน TikTok Shop ทำยังไงวันนี้มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะค้นหาร้านนะคะก่อนนะคะ นี่ร้านของเราเองสังเกตจะมีรูปตะกร้านะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปดูเลยนะคะ เราก็เปิด TikTok Shop นะคะ แต่ว่าเราเป็นตัวแทนนะ เราไม่มีสินค้าเลยนะคะในร้านนะคะ แต่ว่าเราเป็นตัวแทนขาย เราก็จะไปเลือกสินค้าจากใน TikTok Shop นะคะ ที่เขาให้หารายได้เสริมนะคะ ให้ค่าในหน้าเราก็เลือกสินค้ามานะคะ ที่เราชอบบ้างอะไรบ้างจากหลายๆร้านเลยมาอยู่ในร้านเรานะคะ วันนี้เราก็ <coughs> มีหลากหลายเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะคะะมาดูวิธีการสั่งซื้อนะคะ วันนี้เราก็จะสั่งซื้อถังน้ำ สามจุดห้า ลิตรนะคะ cooler นะคะ แช่ในตู้เย็นได้นะคะก็กดซื้อตอนนี้เลยนะคะ <coughs> ตอนนี้นะคะ กดตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ ก็กรอกที่อยู่นะคะสำหรับจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วกดถัดไปนะคะ ก็เข้าไปนะคะ ช่วงนี้ TikTok Shop เขาส่งฟรีด้วยนะคะ ก็จะมีวิธีการชำระเงินนะคะ ต่างๆ มีเก็บปลายทางนะคะ Shopee Pay นะคะ แต่ของเราเลือกเป็น True Money นะคะ เพราะว่ามันก็จะเชื่อมกับแอปของเราได้เลยนะคะ ก็กดทำการสั่งซื้อนะคะ มันก็จะเชื่อมไปที่แอปของเรานะคะ ซึ่งมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่รหัสกดสั่งจ่ายได้เลยง่ายมากเลย ไม่มีค่าขนส่งเลยเห็นไหมคะ แค่นี้เองก็สั่งซื้อได้แล้วนะคะ ก็รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ใครสนใจลองไปสั่งซื้อกันดูนะคะ นี่ก็พร้อมสำหรับการจัดส่งแล้วนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีแค่ค่าของนะคะ นี่ได้ของเรานะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะจ๊ะ